ทำตามสัญญา อ้ายจากบ้านนาไปหาขายแรง เก็บเงินเพื่อสิไปแต่ง เป็นเขยไฟแรงที่สัญญาไว้ ยามฮ้อนหน้าหนาวอ้ายได้ยินข่าวว่าน้องมีภัย นั่งกอดกันในรถคันใหญ่ หอมแก้มกันไป ลืมสัญญา น้องคือสิลืม คนฮักที่อยู่แดนไกล เฮาเคยสัญญากันไว้ เงินพร้อมมื้อใดบ่ให้ท่าจนเหงา เขาพาไปกินพิซซ่าอ้ายกินมาม่าอยู่ในห้องเช่า เจ็บปวดแท้นอตัวเราอ้ายเศร้าวันนี้ไม่มีเธอ สร้างหัวมันพอ อกหักส่ำนี้บ่ตาย ถ้าบ่ฮักอ้ายให้เจ้าไปบ่ต้องมาเจอ รักแท้ชั่วคราวอ้ายสิจำสิบ่เจอ ที่ผ่านมาสิถือว่าละเมอ เผลอรักคนที่บ่ฮัก
มาอีกรอบครับมาอีกรอบครับว่าจำสัญญาว่าจำสัญญานะครับสวัสดีครับสวัสดีอีกหนึ่งวันครับสวัสดีอีกหนึ่งวัน วันนี้โปรดีที่เด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะฮะบรรยากาศของตู้ลำโพงคอลัมน์สี่นิ้วนะเอามาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับนี้นะเป็นคอลัมน์สี่นิ้วนะครับรุ่นบอกเลยว่านะครับถือว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดจากทีเด็ดเมืองอุบลนะวันนี้กับรุ่นนะสี่นิ้วสองดอกไม้อัดแท้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานมีลูกยางกันกลิ้งทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็มีเบ้าเสียบเหล็กตัวนี้นะข้างหลังก็เป็นเพจตัวนี้ครับนี่เพจเนี้ยเป็นเพจสวยๆตัวนี้ครับนี่ X m i ตัวนี้ครับด้านหลังนี้ก็จะมีเนี่ยฮะนี่รุ่น ที ดี สองศูนย์สี่รหัส ที ดี สองศูนย์สี่นี่คือ ที ดี ก็คือทีเด็ดนะฮะรหัสสองคือจำนวนสองดอกสี่นี่คือสี่นิ้วศูนย์นี่ก็คือศูนย์อะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ <laughs> นะวันนี้กับตู้คอลัมน์นะคอลัมน์นะสองดอกสี่นิ้วนะครับตามรหัสสองศูนย์สี่ราคาอยู่ที่ใบละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้เก้าร้อย เก้าสิบเก้าบาทเป็นดอกลำโพงของทีเด็ดที่เราใช้สองดอกตัวนี้เสียงจัดมากครับตัวนี้นะให้ลูกค้าอยากลองฟังเสียงอยาก test เสียงหรือว่าอยากลองดูมาลองได้ที่สตูดิโอเลยหรือว่าลองที่ร้านที่เราจะไปรีวิวต่างๆพื้นที่ต่างๆที่อัปเดตนะโอ้เสียงไมค์แรงครับเสียงไมค์แรงมากเอามาฟังเสียงเอฟเฟกต์คราวนี้อ่ะมาดูฟังเสียงเอฟเฟกต์ สวัสดีครับทดสอบทดสอบเอาดูใกล้ๆคราวนี้เนี่ยเสียง high ชัดมากตัวนี้สวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบเนี่ยนี่เสียงก็เสียงไมค์เสียงร้องอย่างเงี้ยครับนี่เสียงแบบเขาเรียก นี่เพราะนะนี่ จะไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรตัวนี้ก็คือเราลองเอฟเฟกต์ก็จะเจอตัวนี้นะ ถ้าใครว่างก็มาร้องคาราโอเกะครับร้องคาราโอเกะลองฟังดูตัวคอลัมน์นี้ถือว่าเสียงถือว่าชัดเจนดูสอเสือชอช้างเราต้องทดสอบ ทดสอบทดสอบเอาฟังใกล้นะทดสอบเช็ค นี่สอเสือนี่มันจะหาเอฟเฟกต์ออกมาชัดในรายละเอียดทดสอบสวัสดีครับทดสอบเช็คฮอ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 จีเฮเฮฮือฮือจีซีจีซีจี one one two two สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เรากระแทกไปแรงๆนี้ปิดเอฟเฟกต์ก่อน เนี่ยเสียงเอฟเฟกต์ตัวนี้นะแล้วเอา power mix เข้ามาลองใน power mix ครับนี่ power mix นี่ คือตัวตัวที่เราลอง power mix ก็ต้องก็ต้องชัดได้เลยครับนี่ก็ต้องออกมาชัดเนี่ยนะ นี่ครับนี่ ก็ต้องออกมาชัดตัวนี้ครับมาชัดมาทุกอย่างเลยตัวนี้ครับเพื่อให้เสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้นตัวนี้ฮะเราลองกับ power mix เดี๋ยวสลับใส่ชุดเราจะมาลองใส่ชุดนี้ครับตัวนี้นะลองใส่ชุดอีกหนึ่งครั้งวันนี้นะโปรดีที่เด็ดมาดูตู้ชุดนี้ฟังเสียงอีกหนึ่งรอบครับฟังเสียงอีกหนึ่งรอบวันนี้เรามาฟังเสียงอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้ นี่นะฮะ ฟังเสียงอีกหนึ่งรอบวันนี้กับงานเพลงที่เราเทสให้ลูกค้าดูนี่งานเพลงนี้ว่าฟังสบายๆสไตล์ที่เด็ดเมืองอุบลนะครับ เอาฟังเสียงอีกรอบฟังเสียงอีกรอบนะครับวันนี้กับเจ้าคอลัมน์สี่นิ้วสองดอกนะครับ
ทำตามสัญญา อ้ายจากบ้านนาไปหาขายแรง เก็บเงินเพื่อสิไปแต่ง เป็นเคยไฟแรงที่สัญญาไว้ ยามฮ้อนหน้าหนาวอ้ายได้ยินข่าวว่าน้องมีภัย นั่งกอดกันในรถคันใหญ่หอมแก้มกันไปลืมสัญญา น้องคือสิลืมคนฮักที่อยู่แดนไกล เฮาเคยสัญญากันไว้เงินพร้อมมือใดบ่ให้ท่าจนเหงา เขาพาไปกินพิซซ่าอ้ายกินมาม่าอยู่ในห้องเศร้า เจ็บปวดแท้นอตัวเราอ้ายเศร้าวันนี้ไม่มีเธอ สร้างหัวมันพอ อกหักสำนีบ่ตาย ถ้าบ่ฮักอายให้เจ้าไปบ่ต้องมาเจอ
อ่าโอเคครับโอเคครับอ่ะ
รักแท้ชั่วคราว
ยิ่งฟังยิ่งช้ำใจยิ่งฟังยิ่งสลับสไตล์ของคนอกหักนะฮะก็นะครับว่าจำสัญญานะครับหรือว่าไม่จำสัญญาที่พูดว่ากันไว้นะเป็นเรื่องราวของเพลงนะแต่ไม่เกี่ยวกับคอลัมน์นะตัวนี้นะฮะเรื่องราวของหนุ่มสาวความรักที่อกหักที่ความแตกต่างกันเหมือนกับเครื่องเสียงนะครับไม่มีตัวไหนดีสุดแล้วก็ไม่มีตัวไหนที่อ่า สูงสุด สุดยอดของเครื่องเสียงอยู่ที่ใจเราเราชอบ จุดไหนชอบชุดไหนคือสุดๆของตัวเราแล้วคือนั่นแหละครับคือสิ่งที่สุดยอดของตัวเราไม่มีตัวไหนที่ดีสุดแล้วก็ไม่มีที่ไหนที่ต่ำสุดสำหรับเครื่องเสียงอยู่ที่ว่าใจเราพึงพอใจอยู่ที่จุดไหนนั่นคือความเหมือนที่แตกต่างนะถ้ารักเหมือนกันอย่างที่สโลแกนว่าไว้รักเหมือนกันคงได้ภรรยาคนเดียวกันไปแล้วแสดงว่าเรา ชอบไม่เหมือนกันนะบางคนชอบที่ตัวนี้บางคนชอบตัวนี้บางคนชอบตัวนี้นั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างของอ่าเรื่องราวของความความแตกต่างกันนี้นะอ่ะพูดไปว่าจะยาวไปเรื่อยนะเรื่องความรักเรื่องความต่างๆนี่เรามาดูเรื่องคอลัมน์ตู้ก่อนวันนี้โอเคนะตัวนี้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อใบนะตัวนี้ตู้คอลัมน์พร้อมดอกนะครับตัวนี้อ่าสี่นิ้ว สองใบสี่นิ้วสองดอกตู้หนึ่งนะสี่สี่นิ้วจะมีทั้งหมดอ่าสองดอกตู้ละสองดอกนะคอลัมน์รุ่นสองดอกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อ่ะส่งท้ายด้วยเพลงเพราะๆนะฮะฟังเพลงด้วยครับฟังเพลงด้วย
รัก
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ่ เจอ ที่ผ่านมา